สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวลา8 โมงกว่าๆนะครับผม อยู่ในรายการ คนสติแตกนะครับ ถึงช่วงหลังๆสติจะไม่ค่อยแตกก็เถอะ เพราะว่า มันจะ มาสติแตกตลอดมันก็ไม่ได้ ครับ เราจะ ไม่ใช่ คลิปนี้ผมจะบอกว่าผมจะ live stream คืนนี้นะครับที่ช่อง KC Thailand นะครับ ก็เข้าไปเจอกันในช่องได้ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมจะอาบน้ำก่อน นะครับ เห็นไหม ผมอยู่ใน ห้องน้ำ แต่เดี๋ยวผมจะอาบน้ำก่อนเพราะว่า ตื่นมาก็แบบโคตรร้อนเลยนะครับ ก็น่าจะ วันนี้ stream ตามปกตินะครับ เพราะวันนี้วันเสาร์ ทุกคนก็เข้าไปร่วมสนุกได้นะครับในช่อง KC Thailand นะครับผมลงโพลไว้อยู่ว่าคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไร นะครับก็เข้าไปดูได้ นะครับผม ตอนนี้ผมก็ คงจะ อยู่ที่ KC ก่อนนะครับเพราะว่า ผมคุยกับอาร์ตแล้วแหละนะครับแต่ว่า อาร์ตก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าอยู่เงียบๆนะครับ นั่นหมายความว่า ได้2อย่างนะครับ1คือ ปล่อยให้เรื่องเนี้ยเขาจัดการเอง2คือไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับอยู่เฉยๆไปเลย นะครับฉะนั้นก็มันมีอยู่2เรื่องนี้แหละ ก็แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าทางโน้นเขาคิดอะไรมันคือเรื่องของทางโน้นเขา แล้วก็ เราก็ ถ้าเราไม่ได้อยู่นู่น ถ้าผมไม่ได้กลับไปที่นู่นผมก็จะอยู่ที่ KC Thailand นี่แหละ ถึงแม้ว่าช่อง KC จะ ไม่ได้มีของมากมายใหญ่โตนะครับแต่ ผมก็ จะใช้ ชื่อของผม นะครับที่ทำผลงานมาทั้งหมดเอาสปอนเซอร์เข้าช่อง KC ให้ได้นะครับ เพราะว่า ผมทำเพื่อน้องผม นะครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่า ก่อนที่จะมีปัญหาผม ได้ขอสปอนเซอร์ไว้นะครับ ขอไว้2คลิปนะครับ คลิปแรกเป็น live stream ที่ผมจะประกอบคอมพิวเตอร์แจกซึ่งคอมพิวเตอร์ยังอยู่กับผมนะเพราะว่าผมขอไว้เพราะฉะนั้น ราคาเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า มันประมาณ 4 หลักอยู่แล้ว นะครับ ประมาณ 4 อุปกรณ์อะส่วนใหญ่มันจะแบบ 4 หลัก 5 หลักนะครับ ก็คงจะประมาณ 2-3 หมื่นอะไรพวกนี้นะครับ ดีไม่ดีอาจจะ 40,000 นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ราคาจริง อีกอันนึงนะครับจะเป็น ของที่ผมขอไว้ก็คือ Nintendo Switch นะครับ เพราะผมอยากเล่น แล้วก็ผมได้ลองเล่นแล้ว ผมก็เลยอยากจะแจกนะครับ กลายเป็นว่า ผมอะยังไม่มีเวลาอัดเลยเว้ย เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังวุ่นๆอยู่ เพราะผมต้องหางานแล้ว นะครับ แต่ว่า ทางที่บ้านเนี่ยก็อยากให้กลับไปขอนแก่น นะครับ ก็เลย ยังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือว่าจะเล่น ก็คือจะเล่นๆไปหรือว่าจะไปทำงานนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด-19 เนาะ ออกไปไหนมากไม่ได้ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ เคอร์ฟิวด้วยนะครับ ผมก็เลยยังทำอะไรมากไม่ได้ นะครับ เอาเป็นว่า ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะแจกคอมพิวเตอร์ใน ช่อง KC Thailand นั่นแหละ แล้วก็ Nintendo Switch ผมก็จะแจกในนั้นนะครับ ถือเป็นซะว่าผมสานต่อจากคำพูดของผมเองแล้วกัน เพราะว่า ผมไม่อยากผิดคำพูดตัวเองนะครับ ว่าเอ้ยผมจะแจกคอมนะ แล้วผมก็แจกมาตั้งแต่ช่องเก่าผมละ ไปอยู่ช่องอาร์ล็อกผมก็จะทำกิจกรรมแจก เคยทำแล้วนะ แต่ว่าผม มันมีเรื่องก่อนไง ตอนนี้ก็เลย จะทำที่ KC เนี่ยแหละนะครับไอการไม่ให้กูก็จะทำไม่ได้นั่นแหละ <laughs> เพราะว่ารหัสช่องอ่ะผมอยู่กับผมไง ผมก็เลยจะทำแยกออกมานะครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปคุยกับการอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ส่วนเรื่องกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวว่ากันทีหลังแล้วกันว่าจะ ใช้อะไรเป็นตัวตัดสิน ใช้อะไรเป็นตัวแข่ง นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ต้องอาบน้ำแล้ว นะครับ เจอกันวันนี้นะจ๊ะ เข้าไปโหวตได้ที่ KC Thailand อาบน้ำดีกว่า